มองหากวางชนราคาถูกดูได้ที่เพจนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับคนหุมกวางนะครับ วันนี้จะปามาพอกวางนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเสียดายขนาดนะครับ มันเกิดจากการขนส่งนะครับ ขามันน่าจะไปโดนอ้อยโดนอย่างสักอย่างนะครับ ขามันเสียนะครับ ตอนส่งมานะครับ เดี๋ยวดูทรงมันนะครับ ทรงมันเป็นจะไดนะครับ เสียดายสุดๆนะครับ ตัวนี้ เปิดแล้วครับ ดูทรงมันนะครับ ตัวนี้นะ มันเป็นกวางฮักก้นแดงนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ขามัน ขากลางมัน ก็แรกมันเสียนะครับ แล้วเอาผมมาเลี้ยงไว้แล้วมันปุดไปคนเดียวนะครับ แล้วก็มาแหมช่วงหนึ่งขากลางแหมฟังก็เสียเหมือนกันนะครับ ผมก็บ่เข้าใจให้มันยังเสีย นี่นะครับ ดูทรงมันนะครับ ปื้นมันงอนขนาดนะครับ งอนแบบ มันเป็นงอนแบบ ถ้าเป็นงอนเป็นบั๊กนี่เปิดมาเล่นกันนะครับ อันนี้มันงอนแบบ โค้งๆงามๆเลยนะครับน่ะ ปื้นมันงอนขนาดนะครับ แล้วตัวจริงมันบวิดนะครับ มันสมส่วนหมดเลยอะ ปกติถ้ากวางปื้นงอนมันจะวิดนะครับ ตัวนี้บวิดเลย พอดีเลยนะครับ เสียดายขนาดนะครับ หัวเต็มแก้มเต็มหมดนะครับตัวเนี้ย ดูนะครับ ทรงมันตึงเกินไปนะครับ ตัวนี้นะ เสียดายขามันขนาดเลย เนาะ แล้วมันสู้ตัวนะครับ มันไปกวางที่เล่นกันเดี๋ยวมันก็แตกแล้วนะตัวนี้นะ พอหัวพอแก้มมันนะครับ เต็มหมดนะครับตัวนี้นะ เป็นท่าก้นแดงนะครับ โด สู้ขนาดนะครับ ปืนมันนี่แบบโค้งๆงอนๆนะครับ อ้านะครับ ตัวจริงมันอ้าแบบหนีบแบบสบายเลยนะครับ มันจะว่าหน้ากรีดนะครับ เนี่ยเนี่ย โด งามนะนะครับ ปืนมันอะ คือขามันเสียนะครับ ตัวนี้ผมเลยเอาเลี้ยงไว้นะครับ แล้วผม อย่างก็กวางมัน มีกวางที่ขายมาได้อะ แล้วผมลองเอาหนีบไปกะ กวางที่ขายมาได้นะครับ ตัวนี้หนีบติดเลยนะครับ หนีบติดไปเลยอะ แบบเข้าไปเลยอะ ติดแบบกระด้างไปเลยนะครับ ผมได้เอาคลิปลงนะครับ เดี๋ยวมันจะดราม่านะครับ โดนตัวนี้หนีบนะ ปืนมันงอนเกินนะครับ หนีบติดไปเลยอะ แบบกระด้างไปเลยนะครับ ตัวนั้นอะ นี่ครับ ดูทรงมันนะครับ แล้วผมเอามาเลี้ยงละไว้ขาข้างเนี่ย ขากลางข้างนี่ก็เสียไปแหมเนี่ยนะครับ เสียไปคนเดียวนะครับ ดูเช็คแฮงนะครับ กวางตัวนี้ได้มาเมินแล้วนะครับ ยังแฮงนะครับ มีเสียงนะครับ เป็นฮักก้นแดงนะครับ ดู ทรงมันงามขนาดนะครับตัวนี้นะ เนาะ เช็คเสียงนะครับ กวางเมินแล้วนะครับ ยังสู้นะครับ เนาะ นี่ครับ ก้นแดงนะครับ เนี่ยปื้นงอนๆนะครับ ถ้าเป็นบั๊กนี่เปิ่นบ่ค่อยเล่นกันนะครับ ปื้นแบบงอนแล้วเป็นบั๊กเลยนะ ตัวนี้มัน งอนแบบโค้งๆนะครับ เสียดายขนาดนะครับตัวนี้นะ มันน่าจะโดนอ้อยนะครับ อ้อยในทับมันอะ ขามันเสียไปเลยอะ หัวเต็มแก้มเต็มหมดนะครับตัวนี้นะ ยังมีเสียงนะครับ ดอก หัวบะมอบนะครับ สูงๆเลยนะครับ งามสุดๆนะครับตัวนี้นะ ตัวจริงมันไม่ได้วิดนะครับ ดูในกล้องนะครับ มันเลยเป็นมุมเฉียงเฉียงไปเฉียงไม้นะครับ ตัวจริงนี่สมส่วนนะครับ ตัวนี้นะ ก้นแดงนะครับ ก้นแดงชัดๆเลยนะครับ เป็นฮักก้นแดงนะครับตัวนี้ ดอก เช็คเสียงนะครับ กวางมีเสียงนะครับ เสียดายขนาดนะครับ ดูหัวมันนะครับ เต็มดีขนาดนะครับ ตึงงอนตึงแก้มนะครับ มาหมดครบหมดเลยนะครับตัวเนี้ย ดอกดูมันอ้านะครับ บวิดสักหน่อยนะครับนั่นน่ะ อ้าแบบโอ้โห งามเลยนะครับ ผมโคตรเสียดายเลยตัวเนี้ยนะครับ กล้าขนาดนะครับ ดูความคล่องตัวของมันนะครับ ขนาดไม่ห้าขานะครับ เฮ้อสี่กะ พอขาแหมขาขากลางมันก็เสียนะครับ เล็บบักเกาะนะครับตัวนั้นอ่ะ เสียไปคนเดียวน่าสื่อว่ะ ดูปืนมันนะครับ งอนแบบโอ้สุดๆนะครับตัวนี้ อันนี้กวางตัวนี้กวางเก่าแล้วนะครับ มาเมินแล้วนะครับตัวนี้นะ ขามันเสียนะผมเลยเอาเก็บไว้ มันงามนะทรงมันอะ ลุ่มมันงอนดีนะนะครับ ฮักก้นแดงด้วย ครับ ถ้าใครสนใจกวางชนเดี๋ยวผมจะเอาเพจกับเบอร์โทรทิ้งไว้ในคลิปนะครับ สวัสดีครับ